เปิดตัวเพื่อนซี้สายฟ้าพายุเล่นด้วยกันมาแต่เด็กที่แท้คือลูกพระเอกดัง ผ่านพ้นวันเกิดอายุครบ6 ขวบไปหมาดหมาดสำหรับคู่แฝดฟันน้ำนมน้องสายฟ้าน้องพายุลูกชายสุดที่รักของ ชมพู่อารยาและน็อตวิศรุตและล่าสุดนางเอกสาวเอกบุษกรภรรยาคนสวยของกัปตันภูทะเนศได้แชร์โมเมนต์น่ารักลูกชายน้องดิน และเพื่อนสนิทของเขาสายฟ้าพายุที่เล่นสนุกด้วยกันมาแต่เด็กพร้อมข้อความระบุว่าสุขสันต์6 ขวบพี่สายพี่พานะคะ @จอมิดแมททีเรียลเกิลคนหนึ่งสอนปีนขึ้นอีกคนสอนปีนลง นอกจากนี้ยังสอนยิงปืนชกมวยฟุตบอลปิงปองม้วนหน้าม้วนหลังครบเลยค่ะ 55,555 ขอให้ทั้งสองหนุ่มมีสุขภาพแข็งแรงขอให้หัวเราะเสียงดังๆและแสนซนแบบนี้ตลอดไปนะครับดินพี่เอก และลุงกัปตันรักนะ PS สามหนุ่มนี้อายุเท่ากันนะคะเกิดห่างกันแค่เดือนกว่าค่ะแต่พี่ดินเขาเรียก พี่สายพี่พาค่ะ